สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันในแบบ ฝึกทักษะนะคะบทที่ 13 นะคะซึ่งนักเรียน อ่านในส่วนของหนังสือภาษาพาทีของดีในตำบลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาตอบคำถามนะคะจากเรื่อง นะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะนะคะหน้า 134 นะคะ โจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ ถามว่า ในร้านของกลุ่มแม่บ้านแม่ของยี่หว่าทำหน้าที่อะไรเพราะเหตุใด มี2คำถามนะคะคำถามแรกก็คือในร้านของกลุ่มแม่บ้านแม่ยี่หว่าทำหน้าที่อะไร คำตอบคือแม่ของยี่หว่าเป็นคนเก็บเงินค่ะ เพราะเหตุใด นะคะเพราะแม่ของยี่หว่าคิดเงินและทอนเงินเร็วมาก มาดูข้อที่2ค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์ที่มีขายอยู่ในร้านของกลุ่มแม่บ้านทำมาจากอะไรบ้าง นะคะเล่าวิธีการทำดอกไม้จากเรื่องที่อ่านมาหนึ่งวิธี นะคะนักเรียนคิดว่ามีเรื่องอะไรมีทำมาจากอะไรบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะมียางพาราไม้ใบไม้ยางพารานะคะ แล้วก็เกล็ดปลา คุณครูยกตัวอย่างให้ค่ะนักเรียนอาจจะตอบเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะคุณครูยกตัวอย่างก็คือเกล็ดปลา วิธีการทำนะคะ นำเกล็ดปลา ไปล้าง ให้สะอาด และนำไปผึ่งแดดให้แห้ง หลังจากนั้นก็จะเป็นวิธีการย้อมสี และนำไปติดกาว ข้อนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะหลังจากติดกาวเสร็จแล้วก็ติดให้เป็นรูปร่างดอกไม้นั่นเองนะคะนี่คือวิธีการคร่าวๆค่ะ ทวนนะคะ เกล็ดปลาค่ะวิธีการทำค่ะก็จะเป็นการนำเกล็ดปลามาล้างให้สะอาดนะคะและก็นำไปผึ่งแดดให้แห้งหลังจากนั้นก็คือนำเกล็ดปลาค่ะที่ได้ไปย้อมสีตามที่ต้องการ นะคะเมื่อย้อมสีแห้งแล้วให้นำไปติดกาวค่ะหลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นรูปร่างดอกไม้นั่นเอง มาดูข้อที่3ค่ะยี่หวาทำอะไรที่ทำให้ลูกค้าพูดว่าขอบใจมากจ้ะหนูน่ารักจังเลย นักเรียนลองคิดสิคะเหตุการณ์นี้คลับคล้ายคลับคลาว่าเกิดอะไรขึ้น ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยก็คือนำสตอ และลูกหยีกวน ไปให้ลูกค้า ก็คือพูดง่ายๆนะคะก็คือแถมไปกับสิ่งที่ลูกค้าซื้อมานั่นเองค่ะก็จะมีการนำสตอแล้วก็ลูกหยีกวนตัวนี้ค่ะเพิ่มเติมไป ทีนี้เปิดไปหน้า135ค่ะ135นะคะวาดภาพระบายสีและเขียนคำประกอบภาพเกี่ยวกับสิ่งของที่มีขายในร้านของกลุ่มแม่บ้านนะคะอาจจะมีมากกว่านี้นะคะแต่คุณครูเป็นการยกตัวอย่างให้นะคะ4อย่าง ตัวแรกค่ะจะเป็นน้ำบูดูค่ะ น้ำบูดูคืออะไร น้ำบูดูก็คือเป็นเครื่องจิ้มของชาวภาคใต้นะคะจะใช้ในการนำปลาไปหมัก นะคะ น้ำบูดูเลยนะคะตัวแรก นักเรียนเห็น สักครู่นะคะน้ำบูดู บูดูจะเป็นน้ำสีคล้ายๆปลาร้านะคะก็คือกรรมวิธีอาจจะแตกต่างจากน้ำปลาร้า นะคะแต่ลักษณะเครื่องจิ้มอะไรก็จะใกล้เคียงกัน นะคะเป็นอาหารก็คือเป็นอาหารโดยหลักของภาคใต้เลยนั่นเองมาดูตัวที่2ค่ะ ตัวที่2รูปนี้จะเป็นใบยางพาราค่ะ นะคะก็คือดอกไม้จากใบยางพารานั่นเอง ตัวนี้ที่นักเรียนเห็นเป็นสีๆนะคะสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือ1ค่ะนำใบยางพาราตัวนี้ไปแช่น้ำนะคะให้ใบสีเขียวเปื่อย นะคะหลังจากนั้นก็จะไปฟอกสีให้สีเขียวที่อยู่ในใบยางพาราเนี่ยหายออกให้หมดหลังจากนั้นคือไปย้อมสีตามต้องการแล้วก็มาขึ้นรูปนะคะก็จะได้ดอกไม้ที่สวยงามแบบนี้นั่นเองมาดูรูปถัดไปค่ะ เป็นตะกร้าจักสานค่ะ ตะกร้าจักสานตัวนี้มีหลากหลายรูปแบบนะคะโดยส่วนมากค่ะจะทำได้หลากหลายก็คือไม่ว่าจะเป็นจาก ใบจากนะคะใบจากก็ได้ตัวที่2ก็คือใบไผ่ต้นไผ่นะคะหรือมาจากต้นอื่นๆนะคะใบตาลก็ได้มีหลากหลาย นะคะตัวนี้สามารถนำไปทำ วัสดุจักสานนะคะใส่สิ่งของต่างๆได้และรูปสุดท้ายค่ะ ดอกไม้จากเกล็ดปลานั่นเองค่ะ ที่นักเรียนเห็นในรูปนี้แล้วก็คือผ่านกรรมวิธีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฟอกสีหรือว่าการนำ ปลานะคะไปผึ่งแดดแล้วก็ใส่สีใส่อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็ขึ้นโครงรูปนะคะตัวนี้จะเป็นดอกกุหลาบนะคะจากเกล็ดปลานั่นเอง หากนักเรียนนะคะวาดรูปนะคะอย่างอื่นที่นำมาจาก ร้านค้านะคะของกลุ่มแม่บ้านนะคะไม่ผิดเหมือนกันค่ะซึ่งสีรูปนี้คุณครูเป็นการยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะอาจจะมีความคิดที่แตกต่าง นะคะ เป็นไงบ้างคะง่ายไหมเอ่ย วันนี้เราพบกันแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะคะในชั่วโมงถัดไปสวัสดีค่ะ